ปั๊มน้ำไม่ทำงาน สาเหตุหลักๆก็คือเนี่ย เพรสเชอร์สวิตช์ ขันน็อตออก สาเหตุหลักๆก็คือเพรสเชอร์ไม่ทำงาน บางทีมดเข้าไปทำรัง อันนี้ซื้อเพรสเชอร์มาใหม่ 2.2 ถึง 2.8 ถ้าเราเปลี่ยนก็เปลี่ยนง่ายๆฮะ สายแรกมันสีแดง สายสองมันสีเทา มันจะเป็นสายแรกสีแดง สายสองสีเทา เปลี่ยนเอง ซื้อมาเปลี่ยนเองตัว 200 บาท 300 แล้วแต่ยี่ห้อ ปั๊มทำงานแล้วครับ แก้ปัญหาเบื้องต้น เราถอดตัวนี้ออกมาแล้วก็ดัดทรายเป็นแผ่นๆเนี่ย ตรงนี้มันจะมีรู ตรงนี้มันจะมีรูเล็กๆ แล้วก็เอาใช้ไขควงงัดออก งัดให้มันกว้าง แล้วก็ใช้ดาดทรายแหย่ ขัดตรงลิ้นสัมผัสของมัน มันจะเป็นหน้าทองขาว ขัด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  แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ ใช้งานได้แล้ว นี่สวมเข้าไป ตรงนี้มันจะหมุน เวลาเราถอดก็หมุนออกมาทางนี้ หมุนคลายออกมา เวลาจะใส่ก็หมุนเข้าไป มันจะหมุนตรงนี้ มีเกลียว บางรุ่นเขาก็จะมีแบบหัวน็อตแบบถอดไม่ได้ บางรุ่นก็ใช้แบบถอดได้ ถ้าถอดได้แล้วก็ถอดมาเปลี่ยน เบื้องต้นเราก็ใช้กระดาษทรายขัดลิ้นสัมผัสลิ้นตรงนี้ก่อนได้ ขัดแล้วกลับมาใช้งานได้ บางทีมีมดเข้า บางทีมันเป็นฝุ่นเป็นสนิม หน้าสัมผัสทองขาวมันที่มันดีดตับแต๊บตับแต๊บตับแต๊บ ก็กลับมาใช้งานได้ปกติ